สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 6 นะคะ การอ่านความหมายนะคะไพ่กลุ่มถ้วยนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านกันในความหมายไพ่กลุ่มถ้วยเนาะไพ่กลุ่มถ้วยนะคะ ถ้วยเป็นธาตุน้ำนะคะนะธาตุน้ำหมายถึงอะไรบ้างนะคะนะไพ่ถ้วยหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ความรักความเป็นมิตรความเป็นเพื่อนเนาะความเข้าถึงความเข้าอกเข้าใจนะมันอ่านได้ถึงความรู้สึกนะคะ ความอบอุ่นความน่ารักนะคะไพ่ถ้วยจะไม่ชอบการแข่งขันนะ เรียกว่าจะชอบอยู่กันแบบครอบครัวนะคะนะอยู่เป็นกลุ่มนะคะนะอยู่กับคนรักอยู่กับครอบครัวยังหมายถึงความสงบนิ่งด้วยนะคะ ไพ่ถ้วยถ้าอ่านในถึงอาชีพนะคะ อาชีพอะไรได้บ้างไพ่ถ้วย งานบริการ งานดูแล งานต้อนรับ งานโรงแรมก็ได้นะเกี่ยวข้องกับที่อยู่ที่อาศัยของกินก็ได้นะคะนะ น้ำอาหารของกินขนมนมเนยสิ่งต่างๆนะคะ เรียกว่าจะเกี่ยวกับข้องกับถ้วยทั้งนั้นเลยเนาะหรือถ้าเป็นงานบริษัทเนาะก็จะเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานที่ผลิตอาหารของกินนะคะนะ อาหารสัตว์ก็ได้ด้วยนะมันไม่ใช่แต่อาหารคนนะอาหารสัตว์ก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ พวกเสื้อผ้านะคะนะเสื้อผ้านะคะแล้วก็ของเล่นเด็กนะคะ เกี่ยวข้องกับงานดูแลนะคะนะสามารถอ่านไปในทางด้านไพ่ถ้วยได้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยจาก1ถ้วย1ถ้วยทุกคนเห็นนะคะ1ถ้วยเป็นความรักที่ดีนะถ้าถามถึงความรักนี่เป็นความรักที่ดีนะคะนะเป็นความรักที่มีความสุขเป็นความเข้าอกเข้าใจกัน1ถ้วยมีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดด้วยนะคะถ้าคนโสดจับได้1ถ้วยมีดวงของการได้พบรักนะ จะได้พบรักจะได้รับข่าวดีสังเกตดูเนาะจะเห็นนกพิราบนะคะบินลงมาในถ้วยเนาะนกพิราบก็หมายถึงการสื่อสารนั่นเองนะคะนะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีจากแดนไกลจะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะนะเรียกว่ามีคนเมตตาเอ็นดูนะไพ่ถ้วยเป็นไพ่ของน้ำเห็นไหมคะน้ำล้นไหลลงมาเลยเนาะก็เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีน้ำใจนะคะนะมีน้ำใจกับคนรอบข้างนะคะนะมีน้ำใจกับเพื่อนฝูงนะคะนะ ความรักถ้าโสดจะได้พบรักเนาะ ถ้าในเรื่องของการงานก็เรียกว่าผู้ใหญ่เมตตาด้วยนะ ไพ่ถ้วยเหมือนที่หมอฟ้าบอกนะคะอ่านไปแล้วเนาะถ้าในเรื่องของการงานได้อะไรบ้างนะคะการเงินนะคะการเงินเรียกว่ามีคนอุปถัมภ์นะ การเงินเรียกว่า คนในครอบครัวคนรักนะคะนะจะให้ในเรื่องของการเงินที่ดีนั่นเองนะคะ คนที่ได้ไพ่ถ้วยอ่ะส่วนใหญ่จะกินเก่งทานเก่ง อาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์1ถ้วยยังอ่านได้ถึงน้ำหนักตัวขึ้นนะโรคอ้วนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าเป็นไพ่1ถ้วยเนาะเรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ1ถ้วย เรามา เดี๋ยวนะวางริมนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะบังแสงนะคะต่อไปนะคะเป็นไพ่2ถ้วยนะคะ2ถ้วยบ่งบอกอะไรบ้างความเป็นมิตรนะคะความเป็นมิตรความเป็นเพื่อนการได้รับโอกาสดีๆการหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันนะคะนะการร่วมหุ้นก็ได้นะการร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะ2ถ้วยยังอ่านได้ถึงการแต่งงานการมั่นหมายการได้พบรักนะคะนะได้เพื่อนได้มิตรใหม่นะคะมีช่องทางมีลู่ทางมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะไพ่2ถ้วยเป็นไพ่ของเรียกว่าสิ่งดีๆนั่นเองเนาะจะสังเกตเห็นว่าคน2คนกำลังหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันนะคะนะก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีๆถามถึงอะไรก็ดีนะหน้าที่การงานก็เรียกว่าได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะนะการเงินได้คู่รักคู่ครองนะคะนะสนับสนุนในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วถ้าในเรื่องของสุขภาพไพ่ถ้วยขึ้นมานี่จะเกี่ยวข้องแต่ในเรื่องของกินเนาะแต่2ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีอ่านได้เลยนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ดีเนาะถ้าในเรื่องของความรักการงานการเงินนะคะ มาดู3ถ้วยกันบ้าง3ถ้วยนะคะเป็นไพ่ของการเฉลิมฉลอง นะคะจะสังเกตเห็นว่า3คนเนาะเขากำลังถือถ้วยชนนะคะดิ้งดื่มกันเลยทีเดียวเนาะแล้วด้านล่างข้างล่างก็มีดอกไม้ผลไม้นะคะนะเรียกว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะ3ถ้วยอ่านได้ถึงความสมหวังนะคะการได้รับข่าวดีงานเลี้ยงงานฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะการแต่งงานก็ได้นะการขึ้นบ้านใหม่นะคะนะ หรือการมั่นหมายก็ได้นะคะการมีสมาชิกใหม่เพิ่มก็สามารถที่จะอ่านได้นะคะ3ถ้วยเป็นไพ่ของความรักที่ดีนะคะนะเพราะฉะนั้นความรักก็เรียกว่า happy นะสมหวังนะคะ เรามาเริ่มได้ไพ่เสียกันแล้วนะ4ถ้วยนะคะ4ถ้วยจากรูปจะสังเกตเห็นไหมคะนะเป็นรูปผู้ชายนะคะนั่งกอดอกนะคะเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยพึงพอใจกับบางสิ่งบางอย่างสักเท่าไหร่นะคะนะ4ถ้วยหมายถึงความช่างเลือกความเอาแต่ใจความหงุดหงิด ใครพูดอะไรก็ไม่ถูกใจนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าระเบียบด้วยนะจู้จี้จุกจิกขี้บ่นอ่ะ เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรื่องมากเรื่องเยอะอ่ะไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่สังเกตเนาะมี3ถ้วยอยู่ข้างหน้านะคะแล้วมีคนหยิบมาอีก1ถ้วยให้เขายังรู้สึกว่าเขาไม่พอใจเลยยังไม่เป็นที่พึงพอใจสำหรับเขาเลยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนี่เรียกว่า ชอบเอาคู่รักอะถ้าคนที่มีคู่นะชอบเอาคู่รักอะไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ถ้าโสดก็เรียกว่าเลือกมากเลือกเยอะเลยทีเดียวเนาะแต่ไพ่ใบนี้อ่านได้ถึงสุขภาพด้วยนะ4ถ้วยปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนลำไส้นะคะนะปวดประจำเดือนก็ได้นะการเป็นริดสีดวงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะเพราะฉะนั้น4ถ้วยถามถึงอะไรก็ไม่ดีเอาเสียเลยนะคะ ไพ่ใบต่อไป5ถ้วยยืนคอตกกันเลยนะ5ถ้วย 5ถ้วยเรียกว่าทุกข์ในเรื่องของความคิดนะคะคิดในเรื่องซ้ำๆคิดในเรื่องเดิมๆเนาะปัญหาเก่าๆนะคะรวมถึงมักคนคนนี้มักจะคิดถึงอดีตคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาแล้วอ่ะ นะคะนะสิ่งที่ไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะหรืออาจจะกำลังคิดถึงใครบางคนที่จากไปนานแล้วก็ได้นะเรียกว่าไพ่ใบนี้5ถ้วยอ่ะจะจมปักอยู่กับอดีตมากกว่านะ ถ้าถามถึงความรักนี่เรียกว่าได้มาแค่บางส่วนนะได้ไม่ได้มาทั้งหมดนะคะนะรวมถึงอาจจะเป็นคนที่แบบขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงแฟนด้วยนะไม่ค่อยจะไว้วางใจชอบจับผิดคนรักเนาะ รวมถึงไพ่ใบนี้นะคะอ่านได้ถึงการจากไปของใครบางคนเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของ การจากตายนะคะนะรวมถึงนะคะถ้า5ถ้วยขึ้นมาเนาะอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีเป็นไพ่ของคนที่แบบ ยืนคุมชุดดำอ่ะมันก็หมายถึงความตายอยู่แล้วเนาะแล้วก็คอตกอีกต่างหากนะคะนะเพราะฉะนั้นก็บ่งบอกในเรื่องของการสูญเสียคนรักนะคะนะการพลัดพรากจากคนรักก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่5ถ้วยเป็นความรักที่ไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่นะคะ สุขภาพไพ่ใบนี้ก็อ่านได้เนาะการปวดบ่าปวดไหล่ปวดช่วงต้นคอนะคะอ่านได้เลยนะคะ รวมถึงถ้าได้ไพ่ใบนี้ เราเป็นนักพยากรณ์นะแนะนำกับลูกค้าที่เข้ามาดูได้เลยนะคะว่า ต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มองไปถึงอนาคตนะคะเรียกว่าอย่าจมปักอยู่กับอดีตเนาะเพราะมันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วนั่นเองนะคะ ไพ่ใบต่อไปไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะนะ6ถ้วยเป็นรูปผู้หญิงกับผู้ชายนะคะกำลังยื่นดอกไม้ให้กันนะคะเหมือนกับกำลังง้อกันนะคะนะ เป็นไพ่ของการให้อภัยการกลับมาคืนดีกันก่อนงอนง้อการขอโทษนะคะ ถ้าความรักเราอ่านได้ถึงเรียกว่ารักต่างวัยนะคะนะรักครั้งเก่าหวนคืนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่ใบนี้นะถ้าโกรธกับใครทะเลาะกับใครนะคะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันด้วยนะอ่านได้ถึงสถานที่เก่าๆก็ได้นะสังเกตจากด้านหลังนะคะนะเป็นบ้านนะคะบ้านเก่าๆเนาะ อ่านได้ถึงการที่แบบ ไปในสถานที่เก่าๆสถานที่เดิมๆได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่านะคะติดต่อกับลูกค้าคนเก่าๆก็ได้นะถ้าในเรื่องของการค้าขายนะคะนะ ถ้าในเรื่องของธุรกิจนะคะนะก็จะเกี่ยวข้องกับเด็กนะถ้าเราสังเกตภาพเนาะเราก็จะเห็นจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเด็กเนาะพี่เลี้ยงเด็กครูพี่เลี้ยงนะหรือว่า เนอร์เซอรี่ก็ได้นะคะนะการเปิดเนอร์เซอรี่เสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าวัยรุ่นนะคะหรือของเล่นเด็กนะคะเสื้อผ้าเด็กอ่อนนะคะนะอาหารของกินก็ได้นะร้านกาแฟก็ได้ด้วยนะเพราะไพ่ถ้วยเหมือนที่หมอฟ้าบอกนะคะเกี่ยวข้องกับอาหารน้ำขนมนมเนยของกินนะคะสามารถทำได้หมดเลยนะคะนะไพ่6ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ7ถ้วย 7ถ้วยดูสิ เหมือนคนช่างฝันนะยืนกลางมืออยู่นะคะมีถ้วยลายล้อมเต็มไปหมดเลยนะคะในถ้วยแต่ละใบก็เรียกว่า มีสิ่งของที่แตกต่างกันไปนะคะนะ อ่านได้ถึงว่าเป็นคนช่างฝันชอบมโนนะคะหรืออ่านได้ถึงความเพ้อเจ้อก็ได้นะความที่แบบคิดอะไรไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ถ้าทางในด้านดีนะคะนะถ้าอ่านในด้านดีก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการจินตนาการการมีไอเดียนะคะบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นใหม่ๆนั่นเองนะคะนะเรียกว่า7ถ้วยมันเป็นไพ่ของความฝันความหวังสิ่งต่างๆเนาะแต่ไพ่ใบนี้ถ้ายังไม่ลงมือทำอ่ะมันก็เป็นได้แค่ความฝันนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูไพ่ประกอบรอบข้างเขาด้วยนะคะ ถ้าความรัก อ่านได้ถึงว่าเป็นคนเจ้าชู้คนหลายใจคบซ้อนคบไว้เผื่อเลือกนะคะนะแล้วถ้าอาชีพล่ะอาชีพค้าขายได้ค่ะไพ่ถ้วยเครื่องประดับก็ได้นะครีมเครื่องสำอางของสวยๆได้เห็นไหมคะเขาจะมีของสวยๆอยู่ในถ้วยนะ เรียกว่าค้าขายได้ไพ่ใบนี้นะคะ มาดูไพ่ใบนี้กันบ้าง8ถ้วยหันหลังให้กับทุกอย่างเลย มีพระจันทร์ด้วยพระจันทร์เหมือนที่หมอฟ้ามักจะบอกนะคะนะพระจันทร์หมายถึงความกังวลความสับสนความว้าวุ่นใจนะคะความคิดมากนะคะนะ8ถ้วยหมายถึงการพัดพรากจากคนรักนะคะจากครอบครัวนะคะพัดถิ่นฐานบ้านเกิดก็อ่านได้นะการเดินทางกลางคืนนะคะหรือเดินทางกลับถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะอ่านได้ถึงงานกลางคืนนะคะคนกลางคืนเนาะหรือทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำนั่นเองนะคะไพ่ใบนี้อ่านไปได้เลยเนาะถ้าจับได้นะคะถ้าถามถึงความรู้สึกของเขานะคะความอ่อนไหวความน้อยใจความคิดมากนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะมัวแต่คุ้นคิดอยู่นั่นเองเนาะถ้าความรักก็เป็นรักที่ไม่ค่อยจะสมหวังนะ เรียกว่า เรารักเขามากกว่าเขารักเราอะ หรือตัวเราเองอะอยากจะหันหลังให้กับความรักละ อ่านได้ถึงความรักที่ห่างไกลกันได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะไพ่8ถ้วยหมอฟ้าเคยจับให้กับลูกค้าได้เนาะ8ถ้วยเนี่ยเหมือนกับว่าความรักนะเขาอยู่ด้วยกันก็จริงแต่เขานอนหันหลังให้กันน่ะไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะ บางทีอยู่กันคนละห้องบ้านหลังเดียวกันอยู่กันคนละห้องนะคะบางคู่นะหรือบางคู่ก็เรียกว่าปลูกบ้านอยู่กันคนละหลังอ่ะ ยังมีความรักต่อกันแต่มันเหมือนกับว่าความเข้าอกเข้าใจกันมันมีค่อนข้างน้อยเนาะแล้วมันเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างเหนื่อยกับความรู้สึกด้วยนะบางครั้งอาจจะอยากปลีกวิเวกเนาะหันหลังให้กันนะคะ ถ้าในเรื่องของอาชีพงานกลางคืนได้นะค้าขายกลางคืนนะคะหรือพวกข้าวต้มโต้รุ่งอาหารโต้รุ่งเนาะแต่ช่วงนี้อาจจะยังทำไม่ได้นะคะนะ เพราะฉะนั้นถ้าค้าขายอาจจะเป็นเราแนะนำเขาได้ว่าค้าขายช่วงเช้ามืดนะคะนะหรือว่าช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยนะคะ ไพ่ใบนี้อ่านได้ถึงสุขภาพด้วยนะ สุขภาพความดันไมเกรนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะนะเตือนเขาไปได้เลยนะว่าให้พักผ่อนบ้างนะคะ ต่อไปไพ่ใบนี้นะคะนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่9ถ้วยนะคะ9ถ้วยอ่านได้ถึงอะไรบ้าง อ่านได้ถึง เกตุตทอมดี้ก็ได้นะไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของคำว่ารักเพศเดียวกันนะคะนะเพราะฉะนั้นเราสามารถอ่านได้เลยว่าเอ๊ะเขามีแฟนรักเพศเดียวกันอยู่หรือเปล่าเนาะถ้าเป็นผู้หญิงมาดูก็เรียกว่าอาจจะได้แฟนที่แบบเพศเดียวกันผู้ชายมาดูก็เพศเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะนะแต่ไพ่9ถ้วยอ่ะมันเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์มีความสุขในการกินนะสังเกตดูถ้วยเขาเยอะแยะมากมายเลยแล้วมีผู้ชายนะคะอ้วนท้วนทีเดียวนะนั่งกอดอกอยู่นะคะสีหน้าของเขาก็มีความยิ้มเล็กน้อยเนาะมีความพึงพอใจนะคะกับความสุขที่เขามีอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าอ่านถึงความรักรักซ้อนนะเจ้าชู้นะคะนะเรียกว่ามีหลายบ้านนะคบหลายคนนะ นะคะนะหรือถ้าลูกค้าถามว่ามีดวงของการได้พบรักไหมถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะบอกเขาไปเลยนะคะเขาอาจจะพบรักเพศเดียวกันหรืออาจจะมักจะมีคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วนะเข้ามาเกี่ยวพันนะคะนะเพราะว่าไพ่9ถ้วยมันอ่านได้ถึงรักซ้อนเนาะแล้วก็รักเพศเดียวกันนั่นเองนะคะ อ่ะ10ถ้วยบ้าง10ถ้วยเป็นความรักที่ดีนะใครๆก็อยากได้นะคะนะไพ่10ถ้วยเป็นความรักที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นมีลูกมีหลานเห็นไหมมีลูกมีหลานนะคะมีครอบครัวที่ดีนะคะหมายถึงความสำเร็จงานแต่งงานนะคะการพักผ่อนการอยู่กับครอบครัวได้นะ ถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยเราสามารถอ่านไปได้เลยนะว่าได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะนะผู้ใหญ่เมตตาด้วยนะคะนะหรืออาจจะมีดวงของการได้เดินทางนะคะไปพบปะกับผู้คนนะคะนอกสถานที่เราก็อ่านได้เนาะแต่10ถ้วยมันจะเน้นในเรื่องของความรักนะคะ คนเรามักจะถามว่า ถ้าความรักดีๆจะได้ไพ่อะไรบ้าง10ถ้วยเป็นความรักที่ดีนะคะเขารักเราเรารักเขานะคะสามารถที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันได้เนาะอาจจะมีในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นด้วยนะคะนะ ต่อไปไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยนะเป็นเด็กที่เรียบร้อยนะคะนะหรือเจ้าชายถ้วยเนาะเป็นเด็กที่เรียบร้อยสุภาพอ่อนโยนนะคะเชื่อฟังพ่อแม่นะ รวมถึงการมีเซนส์มีลางสังหรณ์ก็ได้ด้วยนะเด็กคนนี้นะคะนะ การมีสมาธิที่ดีสังเกตดูนะเขาจ้องปลานะคะที่อยู่ในถ้วยเนาะเขาค่อนข้างจะมีสมาธิที่ดีเลยทีเดียวนะคะหมายถึงการเรียนรู้ได้เนาะการเริ่มต้นการได้รับข่าวดีนะคะเด็กคนนี้เขาสามารถที่จะอยู่กับอะไรได้นานๆนะ เรียกว่าถ้าเรามีลูกได้ไพ่เด็กถือถ้วยนี้นะเราให้เขานั่งตรงนี้เขาก็จะอยู่ตรงนี้จะไม่ไปไหนนะเขาจะรอจนกว่าเราจะกลับมานะคะนะ เพราะฉะนั้นเด็กถือถ้วยอ่านได้ถึงว่าเป็นเด็กที่ดีเนาะอภิชาตบุตรได้ด้วยเช่นกันนะคะนะ รวมถึงนะคะก็จะได้ลูกหลานที่ดีเนาะได้ลูกน้องที่ดีด้วยนะถ้าเด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะเขาจะเชื่อฟังเรานะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยถ้ามีปัญหามีอุปสรรคสังเกตด้านหลังเขามีทะเลเป็นคลื่นๆเนาะถ้าช่วงไหนที่ชีวิตเขามีปัญหามีอุปสรรคนะคะนะให้เขาตั้งสตินะเราต้องเตือนเขานะคะให้เขาตั้งสตินะแล้วเขาจะสามารถที่จะผ่านปัญหาสิ่งต่างๆไปได้นะคะหรือไพ่ใบนี้นะอ่านได้ถึงการนั่งวิปัสสนาการนั่งจงกรมนะคะนะ เรียกว่า อาจจะหรือไม่ก็เป็นการพักผ่อนก็ได้เนาะเด็กถือถ้วยอะบางที เป็นเด็กที่ชอบอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะหรืออาจจะแบบอยู่กับซีรีส์อยู่กับการดูหนังได้นานๆนะคะนะเรียกว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะมีสมาธิที่ดีเลยทีเดียวนะคะนะถ้าได้ลูกนะคะไพ่ใบนี้ถ้าถามว่าจะมีลูกผู้หญิงหรือผู้ชายอ่านไปได้เลยนะจะได้ลูกผู้ชายนะคะนะจะได้ลูกที่ดีด้วยนะคะ ถ้ามีแฟนก็แฟนเด็กนะไพ่ใบนี้ <laughs> มีแฟนเด็กนะคะอายุประมาณ25นะคะ ต่อไปบ้างอัศวินถ้วยอัศวินถ้วยหมายถึงผู้ชายที่ค่อนข้างจะอบอุ่น perfect น่ารักนะคะนะใจดีมีความเข้าอกเข้าใจนะทำกับข้าวให้เราทานได้นะคะนะทำงานบ้านแทนคุณผู้หญิงได้นะคะ เรียกว่าเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีอ่ะเป็นมิตรกับทุกคนอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเนียบนะคะชีวิตเรียบง่ายนะยังไงก็ได้นะคะนะ นั่นอ่านได้ถึงว่าถ้าเราได้แฟนอัศวินถ้วยนี้เรียกว่าถ้าใครที่แบบชอบผู้ชายที่อบอุ่นเนาะอบอุ่นน่ารักนะคะมีความเข้าอกเข้าใจนะอัศวินถ้วยนี้เลยนะคะนะตอบโจทย์คุณได้แน่นอนนะคะนะหรือถ้าเขาเป็นเพื่อนเขาก็จะเป็นเพื่อนที่ดีด้วยนะ เขาจะมีคำปรึกษาดีๆให้กับคุณอยู่ตลอดเวลาเขาจะคอย support คอยช่วยเหลือคุณนะคะนะ จะสังเกตว่าจะเห็นเนาะ ม้านะคะค่อยๆย่างเท้านะคะนะเดินด้วยความเชื่องช้านั่นเองนะคะนะเพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้เรียกว่าเป็นผู้ชายที่อบอุ่น perfect น่ารักนะคะเป็นมิตรที่ดีกับคนรอบข้างค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ ราชินีถ้วยบ้างไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนเนาะ เป็นคนที่เรียกว่าเป็นบุคคลที่ใจดีอะรักครอบครัวราชินีถ้วยนะหมายถึงผู้หญิงที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะ สามีให้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะก็ไม่มีบ่นไม่มีว่านะแต่ถ้าราชินีเหรียญนี่ไม่ได้นะถ้าให้น้อยๆนี่เธอเคืองนะคะนะต้องให้เธอแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะแต่ราชินีถ้วยนี่คือไม่มีเงินให้บางทีเธอก็ยังไม่ว่าเลยนะเพราะเธอเป็นคนที่เรียกว่ารักครอบครัวนะคะนะเป็นคนที่มีความใจเย็นเธอไม่ชอบการแข่งขันนะเธอชอบอยู่กับคนรักอยู่กับครอบครัวมากกว่านะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่ครอบครัวได้ดีนะไม่ใช่แค่แบบสามีหรือลูกนะที่เธอดูแลได้นะคะคุณพ่อสามีคุณแม่สามีนะคะนะเธอก็ยังสามารถที่จะดูแลได้ด้วยนะใครที่ได้ผู้หญิงที่แบบเป็นราชินีถ้วยนะคะนะให้คุณแบบ รู้สึกภูมิใจได้เลยนะเธอจะเป็นภรรยาที่ดีของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ แต่เธออาจจะแบบไม่สวยไม่หวือหวานะแต่งตัวไม่เก่งนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะคิงถ้วยคิงถ้วยไพ่ใบนี้เราจะเห็นเป็นรูปลักษณะของผู้ชายนะคะหรือพระราชาที่ใส่มงกุฎด้วยนะ เรียกว่าหน้าที่การงานมั่นคงนะคะนะมีความอบอุ่นมีความใจดีนะคะมีความสุขุมลุ่มลึกนะคะนะมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างได้ด้วยนะชอบช่วยเหลือคนนะคะนะเรียกว่ามักจะแค่แก้ไขปัญหาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีเนาะหรือเขามักจะมีคำแนะนำที่ดีให้เสมอนะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะ โรแมนติกนะมีความเข้าอกเข้าใจนะไม่ชอบใช้ความรุนแรงด้วยนะคะนะเขาสามารถที่จะทำกับข้าวทำอาหารดูแลครอบครัวได้นะโดยที่เขาก็ทำงานด้วยได้นะคะนะเพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะอบอุ่นนะคะนะสำหรับผู้หญิงหลายๆคนที่ใครต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างเนอะคนที่มักจะถามว่า ไพ่ความรักดีๆมีไพ่อะไรบ้างนะคะไพ่ความรักดีๆมีไพ่1ถ้วยนะ1ถ้วย2ถ้วยนะคะ3ถ้วย เดี๋ยวนะไพ่ความรักดีๆนะคะเดี๋ยว เราก็มี10ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ความรักดีๆกันนะหมอฟ้าลืมแกะออกมานะคะ ขอโทษทีนะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ไพ่รักดีๆรักที่จะสมหวังเนาะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหมอฟ้าหาไพ่ The World The Sun Judgment ก่อนอยู่ไหนเนาะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ Judgment นะคะ Judgment เราก็อ่านได้ถึงความรักที่ดีด้วยนะรักที่สมหวังนะคะ The World นะคะThe Sun นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ที่แสดงบ่งบอกว่าเป็นรักที่ดีนะคะรักที่สมหวังนะคะนะรักที่เรียกว่า มีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะ จะต้องเป็นไพ่แบบนี้เลยนะคะนะ1ถ้วย2ถ้วย3ถ้วย10ถ้วย The World นะคะนะ The World Judgment The Sun นะคะบ่งบอกในเรื่องของความรักที่ดีนะคะความรักที่จะสมหวังเนาะจะได้แต่งงานกันจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะว่าแล้วถ้าเป็น ไพ่นะคะความรักที่ไม่สมหวังนะคะมีไพ่อะไรกันบ้างนะคะ ขออนุญาตเนาะ ไพ่ความรักที่ไม่สมหวังนะ9ถ้วยนะคะ9ถ้วย7ถ้วย สักครู่นะคะ หมอฟ้าไม่ได้เตรียมเอาไว้นะเมื่อกี้ <laughs> รักที่ไม่สมหวังนะคะ เดี๋ยวนะ ราชินีพระจันทร์ The Lover เนี่ยเป็นความรักที่จะไม่ค่อยสมหวังนะ นะคะ เดี๋ยวนะ หมอฟ้าไม่ได้เตรียมไว้ขอโทษที ไม่ได้คิดว่าจะอ่านให้ฟังนะในเรื่องของความรักเนาะรักที่สมหวังไม่สมหวังนะคะThe Fool Devil ไพ่ใบนี้ก็ลืมบอกเนาะไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ความรักที่สมหวังนะคะ หมอฟ้าลืมบอกขอโทษที ถ้าถามในเรื่องของความรักนะคะนะรักที่จะไม่สมหวังมีไพ่อะไรบ้างนะคะ9ถ้วย7ถ้วยนะคะราชินีพระจันทร์ราชินีพระจันทร์นี่เป็นไพ่เมียน้อยเนาะ The Lover มันเป็นแค่ห้วงแห่งรักมันยังไม่ใช่ความรักที่ดีนะคะแล้วก็ยังไม่ใช่ความรักที่เรียกว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะเรียกว่าต้องดูกันต่อไป The Fool เป็นรักสนุกไม่ผูกพันนะคะ Devil เนี่ยส่วนใหญ่จะแบบมีความสัมพันธ์แล้วก็ทิ้งกันไปเนาะเพราะฉะนั้นก็อ่านว่าไพ่ชุดนี้นะคะอ่านได้ว่าเป็นรักที่ไม่สมหวังนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เลิกราหย่าร้างอกหักรักคุดกันบ้าง เลิกราหย่าร้างนะคะอกหักรักคุดมีไพ่อะไรกันบ้างอกหักรักคุดมาดูซิ นี่ไพ่ Death ไพ่ Tower ไพ่ Death ไพ่ Tower นะ Hanged Man นะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะไพ่ที่แบบเลิกราหย่าร้างอกหักรักคุดเราสามารถอ่านไปได้เลยนะถ้าไพ่พวกนี้ขึ้นมาในเรื่องของความรักนะคะ9ดาบ10ดาบนะคะ ไพ่5ใบนี้นะคะบ่งบอกในเรื่องของ เลิกราหย่าร้างอกหักรักคุดนะคะ Tower ไพ่ Death Hanged Man 9ดาบ10ดาบนะคะนะไพ่ชุดนี้อ่านว่าเลิกราหย่าร้างอกหักรักคุดนะคะ แล้วถ้าไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของการที่แบบ เป็นโสดล่ะ นะคะนะเดี๋ยวเรามาดูซิ ไพ่คนโสดเป็นไพ่ยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวนะโสดสูงนะคะนะโสดนานแต่งงานช้านะคะ เอ๊ะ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 ไปไหนแล้ว The Sun The World เอ๊ะหมอฟ้ารวมกันไปแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะคะโสดนานแต่งงานช้าอ่ะโสดนานนะคะนี่ โสดนานแต่งงานช้านะคะ ไพ่พระสังฆราชก็ได้ด้วยนะ นะคะ ไพ่ Hermit ก็ได้ด้วยนะ อ่ะ ไพ่สี่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ หมอฟ้าอยากจะวางให้เห็นชัดๆเนาะ ว่าเวลาที่ลูกค้าถามว่าไพ่ใบไหนที่บ่งบอกในเรื่องของการที่แบบโสดนานแต่งงานช้าบ้างนะคะมีไพ่ The Star The Moon นะคะ The Hierophant นะคะแล้วก็ไพ่ Hermit นะคะนะที่เรียกว่าโสดนานแต่งงานช้านั่นเองเนาะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ แล้วไพ่ตั้งครรภ์ล่ะไพ่ตั้งครรภ์มีไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ตั้งครรภ์ไปไหนเนาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หมอฟ้าไม่ได้เตรียมนะขอโทษทีนะคะนะเพราะไม่คิดว่าจะจับให้ดูเนาะเห็นเวลามันทันอยู่นะคะนะ ไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของการตั้งครรภ์เนาะถ้าลูกค้ามาถามว่ามีดวงของการตั้งครรภ์ไหมให้เราอ่านไปได้เลยนะคะนะ เอ๊ะเมื่อกี้หมอฟ้าเห็นไพ่ The World แมปหายไปไหนเนาะ ไม่มีแฮะ สักครู่นะ 3ถ้วยนี้เราก็อ่านได้ถึงการตั้งครรภ์นะ10ถ้วย2ถ้วย1ถ้วยเนี่ยเราก็อ่านได้นะคะนะ10ถ้วย1ถ้วย2เนี่ย10ถ้วยเนี่ย นะคะ10ถ้วยหมอฟ้าเคยจับได้นะถามว่ามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ไหมไพ่มันขึ้นมานะเนี่ย The World The Sun เนี่ยถามว่ามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ไหม ถ้าลูกค้าถามว่าหนูแต่งงานแล้วยังไม่ท้องเสียทีนะ มีดวงของการตั้งครรภ์บ้างไหมนะคะไพ่ The Empress เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะหมายถึงการตั้งครรภ์การให้กำเนิดนะคะนะ3ถ้วยอ่านได้ถึงการตั้งครรภ์นะคะ The World ก็ตั้งครรภ์ได้นะ1ถ้วยก็หมายถึงการตั้งครรภ์นะคะนะ10ถ้วยนะคะรวมถึงไพ่ The Sun นะคะอ่านได้ถึง การตั้งครรภ์นะคะนะเรียกว่ามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ถ้าลูกค้าถามนะคะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเกี่ยวกับไพ่ถ้วยที่หมอฟ้าก็มาบอกเนาะกับหลายๆคนนะคะเหมือนที่หมอฟ้าบอกนะคะ ไพ่ยิปซีนะถ้าจะให้แม่นให้ตรงนะคะนะเรียกว่าเราต้องหมั่นนะคะมันเรียนรู้นะคะนะมันเปิดไพ่บ่อยๆนะคะนะถามไพ่บ่อยๆคุยกับไพ่บ่อยๆนะคะเพื่อที่จะได้มีความชำนาญนั่นเองนะคะนะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านไพ่ถ้วยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับหลายๆคนที่ติดตามหมอฟ้ามาทุกคลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ